อันนี้ถ้าใครรู้จัก บอกนะ ที่แรกอะไม่รู้จัก คิดว่า คิดว่าเป็นเห็ดอะไรแบบนี้เนาะ นี่ จะทำแกงส้มอะแต่จะใช้แบบปกติจะใช้แบบทูน่าโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่วันนี้จะใช้เป็นแบบปลากระป๋องเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกแกงส้มที่น้อง น้องคนที่ส่งอันนี้มาให้แล้วเขา เขา เขาก็ส่งน้ำพริกแกงส้มมันจะเป็นก้อนๆแบบนี้นะ ทางของน้องเนาะ อันนี้ของน้องอีกคนหนึ่งเนาะ อันนี้น้องด้า อันนี้น้องกุ้งอะไรอย่างงี้ เราก็จะใส่ อันนี้ลงไปตำจ้ะ แกงส้มทำบ่อยอ่ะ เพราะเป็นคนชอบกินแกงส้มเนาะ ก็ทำอีกเช่นเคย เพราะว่าชอบกินพวกหัวปลาแซลมอนนู่นนี่นั่น อันนี้คือ อันนี้คือพุงปลานะ พุงปลาของปลาตัวนี้ เนี่ย ของปลาตัวเนี้ย <laughs> ของพวกซีบีมอ่ะ นี่ เพราะว่าลูกกินแกงส้มไม่เป็น คุณชายก็ไม่ค่อยชอบแกงส้มเลยแบบเนี้ย ก็ทำปลาย่างให้เขา แต่ส่วนเราก็จะแกงส้มเนาะ แกงส้มของเราก็จะใส่ผักแบบเท่าที่มีเนาะ อันนี้ก็ กะหล่ำปีแล้วก็มีผักบุ้ง วันนี้จะทำกันแกงส้มสองภาคใน ในหม้อเดียวกันเลย เมื่อกี้เป็นพริกแกงใต้เนาะ แล้วอันนี้ก็พอดีแกงส้มบ้านเราอะทางทางบ้านเราเนาะ เขาจะใส่แบบกระชายลงไปด้วย อันนี้ก็จะตำกระชายน้ำพริกแกงส้มทางใต้ ใส่เข้าไป คลุกเคล้า อุ้ยไม่ใช่ตำ <laughs> คลุกเคล้าที่ไหนล่ะ ตำก่อนเลย สรุปแกงส้มทางใต้เขาก็ใส่ขมิ้น เพราะว่ามีมีกลิ่นขมิ้นแล้วเนาะ แต่ของเราใส่ ใส่ทั้ง <laughs> แล้วกระชายลงไปด้วยเลย กระชายขมิ้น อ่ะตำไปจ้ะ บิสมิลลาห์ จะบอกว่าหอมมากเลยนะ หอมทั้งกระชาย หอมทั้งขมิ้นเลย เฮ้ย หอมอะ ดู ใส่ลงไปเลย น้ำยังไม่เดือดหรอก เอาจริงๆเราก็ทำบ่อยนะ พวกเอ่อแกงส้มแกงอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้พอดี <laughs> มีพริกพริกแกงใต้กับใส่อันนั้นไปด้วย ทำบ่อยมาก ปรุงรสก็เอาตามที่เราชอบแหละกัน นู่นนี่นั่นเนาะ ไป อันนี้จะใส่แค่ชิ้นเดียวพอว่า เพราะว่าน้องอะบอกว่าอันนี้มันจะเปรี้ยว ใส่แทน น้ำมะขามเปียกอะไรประมาณนี้ ใส่ไปแค่ชิ้นเดียว <laughs> เดี๋ยวลองดูก่อน เก็บใส่กล่องละ เพราะว่าครั้งแรกที่แท็กไปหาน้องเนาะ ก็ถามว่าเห็ดอะไร <laughs> เพราะว่าคิดว่าเป็นเห็ด เราจะผสมไอ้น้ำมะขามเปียกลงไปด้วยเนาะ อยากจะถามว่าอันนี้ที่เป็นน้ำ ปลากระป๋องก็ต้องใส่ไหม ใส่ลงไปเนาะ <laughs> ใส่ลงไปแล้วแหละ ชิมรสก่อน ใส่เพิ่ม ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใส่ หัวปลาใส่นู่นนี่นั่นลงไปเนาะ เราก็จะใส่ผักลงไปเลย สิล่ะ ผักสุกกินได้จบ ว้าว ผักสลดแหละ ดู เดือดปุดปุดปัดปัดเลย นี่ยังไม่เคยคนเลยนะเนี่ย ดู สีสวยชอบมากเลยแกง อร่อยด้วยนะ เปรี้ยวกำลังดีเลยใส่ไปสามชิ้น แล้วก็ใส่เอ่อ น้ำมะขามเปียกไปหน่อยนึง ดูน้ำแข็งข้น อู้น่ากินปะ กินข้าวกันจ้ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ แกงส้มของฉัน มาชิมก่อนเลย แต่รู้แล้วชิมไปแล้วไงว่ามันแซ่บมาก อืม อร่อยมาก อืม อืม รสชาติดีมากเลยอะ อร่อยมากๆ ไม่อยากจะบอกว่ามันอร่อยขนาดไหน อร่อยมาก